ในการมาพบปะกันในวันนี้ นับว่าเป็นครั้งแรก แล้วก็ ที่เป็นครั้งแรกเพราะว่ามหาวิทยาลัยมหิดล ได้มีชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยมหิดลมาเพียง ปีกว่าๆเท่านั้นเอง ก็นับว่าเป็น มหาวิทยาลัยที่ เด็กที่สุด ผู้ที่เป็นเจ้าของชื่อมหิดล คือ สมเด็จพระบรมชนก นั้น ก็ท่านก็ได้ เป็นผู้ที่สนพระทัย และได้ พยายามที่จะให้การศึกษาในด้านการแพทย์ก้าวหน้าทุกวิถีทาง จนกระทั่ง ท่านได้รับชื่อว่าเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์ในเมืองไทย มหาวิทยาลัยมหิดลและโดยเฉพาะ ผู้ที่ศึกษาในมหาวิทยาลัยนี้ก็นับว่าเป็นลูกของท่าน ก็นับว่า เรามีสิ่งที่ใกล้เคียงกันเพราะว่าก็เป็นลูกของท่านเหมือนกัน อย่างนี้ก็นับว่ามี พี่น้อง จำนวนมาก ก็น่าชื่นใจ ในวันนี้มาพบกัน ก็ เป็นการมาพบกันใน แดน ที่เป็นกลาง การที่มาพบกัน เจรจากัน ในแดนที่ที่เป็นกลางก็มีประโยชน์เหมือนกัน ทำให้ทุกคน รู้สึกว่า ไม่ได้เสียเปรียบไม่ได้เปรียบ แต่ว่าข้อนี้เองก็ไม่อยากที่จะพูดมาก เดี๋ยว จะเป็นการ หาว่า หาเรื่อง เมื่อตะกี้ที่เห็น เดินเข้ามาเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ชักหนักใจ หนักใจอย่างหนึ่งแล้วก็พอใจอย่างพอใจเล็กน้อย ว่ามีระเบียบมาก แต่หนักใจ ก็มากเหมือนกัน กลัวว่าวันนี้จะไม่ได้เล่นดนตรี ต้องฝืนใจมาทำตามที่เขาขอ คือให้โอวาท แล้วก็ ถ้าไม่ได้ขอให้เล่นดนตรีก็น่ากลัวต้องให้โอวาทถึงค่ำ